ตักบาตรน้อมมุทิตา รำลึกครูบาเจ้าศรีวิชัยครบ รอบ 90 ปี พิธีลงจอบแรก การสร้างต่างขึ้นดอยสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ตั้งแต่เช้ามา ก็มีพี่น้องศรัทธาสาธุชน ที่เคารพนับถือเลื่อมใส ใน ครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านเข้ามาพร้อมเพรียงกัน ช่วง 6:19 น.ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ถวาย เครื่องสักการะครูบาเจ้า ศรีวิชัยถวายเครื่องสักการะ เจ้าแก้วนวรัตน์ แล้วก็ มีพิธีทำบุญตักบาตร ภิกษุสงฆ์สามเณร จำนวน219รูป เวลา9 ขออภัย 7:30 ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย มัคคทายกได้นำไปพระสมาทานเบญจศีล พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติ ที่ปรึกษาชาวคณะภาค 7 เจ้าวาดวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง อดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน ในพิธี แล้วก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนา ธรรมาภิรัตน์ เจ้าคณะอำเภอเมือง วัด ลำเปิงตะโปธาราม ได้ ร่วมเป็น เจริญพุทธมนต์แล้วก็มีธรรมาภาพพระครูโกสิทธิปริยัตยภรณ์ เจ้าคณะตำบลสุเทพเขต 1ท่านพระครูธีระสุทธพจน์ เจ้าคณะตำบล สุเทพเขต 2วัดผาลาด พระอธิการบุญเป่งปิยธรรมโมเจ้าวาด วัดใหม่ห้วยทราย แล้วก็พระเถรานุเถระ ในวัด ตำบลสุเทพของเรา ในส่วนทางรายการนั้นก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ คือคุณนิวัฒน์คุณ นิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร แล้วก็มี ท่านนายกเทศมนตรี ตำบลสุเทพ แล้วก็ ผู้บริหารของเทศบาล รวมกันนั้นก็มีท่านผู้มีเกียรติหลายท่าน มาเป็นเกียรติ วันนี้มีการเจริญพุทธมนต์ แบบ ย่นย่อ เป็นพิเศษ ก็คือถวายพรพระ ซึ่งอาตมาภาพก็ได้นำพระสงฆ์ ถวายอาภรณ์พระ ปกตินั้นเรามีก๋านเจริญพุทธมนต์ มีก๋านอาราธนาพระวิปริต แต่วันนี้ <coughs> มีกรณีพิเศษที่ต้องเซฟเวลากระชับมากขึ้น โดยเหตุที่ว่าวัดศรีโสดา ได้มีพิธี กฐินพระราชทาน ก็เป็นไปตามกำหนดการ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านก็ได้กล่าว ปราศรัยพบปะกับพี่น้องประชาชน โดย เทิดเกียรติครูบาเจ้าศรีวิชัย ว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระคุณท่านนั้นมีคุณูปการนั้นยิ่งใหญ่แก่เมืองเชียงใหม่ แล้วก็เป็นบุคคลที่ ควรแก่การยกย่อง ก่อนหน้านั้นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ ภาค 7 ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ก็ได้กล่าวถึง เหตุการณ์ ในวันนี้ ถ้าเราจะย้อนไปท่านผู้ฟัง อย่างที่หลวงพ่อท่านได้กล่าวถึง โดยสังเขป ว่า วันที่ 9 พฤศจิกายน 2477 ก็มีครูบาเจ้าศรีวิชัย เป็นประธาน แล้วก็พระสงฆ์สามเณรซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ ได้ประกอบพิธีลงจอบแรกโดยมีเจ้านาย นายเชียงใหม่ เจ้านายหลายๆท่าน ได้ร่วมพิธี ฤกษ์ ซึ่ง ครูบาเปิ้นได้กำหนด เอาไว้ 10 นาฬิกา แต่ท่านครูบาเทิม เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ และเป็นเจ้าวาดวัดแสนฝาง ได้รับมอบหมายเพื่ออำนวยความสะดวกคือครูบาเจ้าศรีวิชัย ได้ทำงานตรงชิ้นนี้ ในว่าท่านเป็น โหราจารย์ ลูกหนึ่งท่านก็ทักว่า 10 โมงนี้ <coughs> ฤกษ์ที่ครูบา ได้กำหนดนั้น เปิ้นบอกว่าอาจจะมี เหตุการณ์ ที่บ่ค่อยเรียบร้อยเท่าใด แต่ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านในฐานะที่เป็น ศิษย์ของตถาคต เหมือนกับที่เราได้ สวด สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุมุติตังสุมุต ทุโนเป็นต้น เปิ้นว่าฤกษ์งามยามดี ฤกษ์ที่ดีก็คือความพร้อม เพราะฉะนั้น <coughs> หลายท่านในแนวคิดของทางพุทธศาสนานี้เขาบอกว่า ถ้าดวงดาวจะทำอะไรได้ ก็หมายความว่าบางทีเขาก็ไปเชื่อ โหรเชื่อดวงดาว นั้นนี้ท่านครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านถือหลักของ ธรรมชาติหลักของพุทธธรรม ฤกษ์ดี คือความพร้อมเพราะฉะนั้นเวลาพร้อมก็คือ 10 โมง ก็ลงจอบแรก วันนั้น พระสงฆ์ที่สวดชยันโต ก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาเพิ่นก็เหตุผลว่า พระเถระ ในเมืองเชียงใหม่ พระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ทั้งหลาย เจ้าคณะปกครองท่านมีศาสนกิจเยอะ เฮาบ่ต้องไปรบกวนเปิ้น นะ ก็ดำเนินการไป เพราะฉะนั้น <coughs> พิธีลงจอบแรก นั้นก็ได้ดำเนินการขึ้น โดยนัยยะ ถ้าเราจะมองเรื่องนี้ลึกๆเนี่ยอาจารย์ได้ว่า จากแนวคิดในการสร้างต่างขึ้นโดยสุเทพ นักการเมือง อย่างหลวงศรีประกาศ เป็นผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงใหม่คนแรกท่านเป็นคน จันทบุรีเป็นทนายเป็นนักกฎหมาย เป็นเจ้าของโรงแรมศรีประกาศ ซึ่งอยู่เลยโรงเรียนคริสเตียนเลยทางสะพานนวรัตน์ฝั่งตะวันออก ท่านในฐานะที่นักการเมือง เป็นผู้แทนราษฎรท่านก็มองว่า ในจังหวัดเชียงใหม่เฮานั้นมีปูชนียสถานสำคัญคือพระธาตุเจ้าดอยสุเทพ แนวคิดแบบนักการเมือง ก็คิดว่า ถ้าหากว่าเราจะสร้างต่างขึ้นดอยสุดก็สร้างอันเอาไฟฟ้าขึ้นไปดอยสุเทพ และจะทำให้ดอยสุเทพพระธาตุเจ้าสว่างไสว คิด เป็นแนวคิด นำเรื่องนี้ไปปรึกษาท่านครูบาเจ้าศรีวิชัย ครูบาเจ้าศรีวิชัยท่าน ก็บ่ได้รับปากว่าจะเป็นผู้นำในการสร้างต่างโดยสุเทพ ท่านก็ขอเวลาหลวงศรีประกาศจะให้คำตอบ ไปช่วงระยะเวลาอันเหมาะสม ท่านก็หลวงศรีประกาศก็เข้าไปหาท่าน ครูบาเจ้าท่านก็บอกว่า สร้างต่างขึ้นในครั้งนี้จะมีเทวดามาช่วย แล้วก็สร้างต่างนี้ก็มันน่าจะใช้เวลาหมื่น นะ อันนี้ท่านจะสังเกตว่าคำว่าเทวดาของครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย ก็ไม่ได้หมายถึงเทวดาที่อยู่สวรรค์ชั้นฟ้าที่ไหน หมายถึงคนที่มีเทวธรรมอยู่ในหัวใจ ก็หมายถึงหมู่เฮาชาวพุทธที่มีศรัทธา มีศรัทธาในทางพระพุทธศาสนา ในฐานะที่หลวงศรีประกาศเป็นนักการเมือง ท่านก็มีส่วนช่วยในการประชาสัมพันธ์ พิมพ์ใบปิ๋ว และส่วนก็มีพ่อค้า ในฐานะที่ ไปมา อยู่กับครูบาเจ้าศรีวิชัยมาเสนอตัว เป็นลูกศิษย์ครูบาเจ้าก็คือเจ๊กโง่ เจียวเมี่ยงถ่าย อาตมาเป็นเณรอยู่วัดตาสะตอย ได้หันตู้ใบหนึ่ง เปิ้นเขียนชื่อว่านายโง่ เจียวเมี่ยงถ่าย เป็นเจ้าของร้านขายวัสดุก่อสร้างอยู่สี่แยกสันป่าคอย เพราะฉะนั้นในฐานะที่หลวงศรีประกาศเป็นนักการเมือง เจ๊กโง่เป็นพ่อค้า แล้วก็มีศรัทธา มาเป็นศิษย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยถ้ามองถึงลึกๆแล้ว เอาใส่บารมีครูบา อิงผลประโยชน์ นักการเมืองก็อิงประโยชน์ ในทางการเมือง พ่อค้าก็หวังผล ทางด้านเศรษฐกิจ ในที่สุดการสร้างต่างคนโดยสุเทพเนี่ย ก็เริ่มขึ้น ในวันที่กำหนดก็คือวันที่9พฤศจิกายนเวลา 9 โมง 10 โมงดังที่กล่าวแล้วการดำเนินงานก็ ดำเนินไปเรื่อยๆคนที่ ได้ทราบข่าวจากการประกาศทางวิทยุกระจายเสียงก็ดี หรือใบปลิว ที่หลวงศรีประกาศเปิ้นพิมพ์แจกจ่ายไปก็ดี ช่วงแรกๆนี่คนก็บ่ใคร่มาเท่าใด พอเป็นช่วงระยะเวลาเกี่ยวข้าวพอหลังจากนั้นระยะหนึ่งเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว พี่น้องประชาชนที่อยู่อำเภอ รอบของเฮาอำเภอเมืองเนี่ย ได้ทราบข่าวว่าจะเป็นอำเภอสารปีอำเภอหางดง อำเภอสันทรายอำเภอสันกำแพง ก็ปากันมาสมัยนั้นนี่ไม่ใช่ว่ามีรถเหมือนปัจจุบันนี้ เตียวติ่นกันเป็นส่วนใหญ่อย่างเก่งก็ขี่ล้อเกวียนกันมา ก็ไหลลังทางมาช่วยครูบาเจ้าศรีวิชัย เพราะฉะนั้นณวันนี้ถ้าเราหลับตานึกดูภาพปัจจุบันนี้ ตรงตี้ตั้งอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย ตังหลังปัจจุบันนี้เฮาจะหันว่าตางวัดศรีโสดานี่เปิ้นสร้างซุ้มประตู๋ แล้วก็สร้างนาคขึ้นไป บริเวณวัดศรีโสดานี่เป๋นกองบัญชาการตี้ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั่งหนัก เพราะฉะนั้นคนก็มาอาศัยบารมีครูบา ก็นำข้าวป๋าอาหารของตังหลายแหล่นี้ก็มาฮ่วมกั๋นตี้วัดศรีโสดาเป๋นโรงครัว ตังลุ่มปัจจุบันนี้เป๋นตี้ตั้งของสถาบันมูลนิธิครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วก็มีสร้างไอ้วิหารเหมือนกับวิหารวัดสวนดอกในแนวคิดว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านสร้างวิหารสวนดอก ตางมูลนิธิเปิ้นก็มาสร้างหื้อลดจ๋ำนวนคือขนาดลงเพื่อรำลึกน้อมถึงครูบา แล้วก็มีแนวคิดว่าจะสร้างวัดตรงเนี้ย จะถวายครูบาเจ้าศรีวิชัย ท่านพระครูธีระสุตพจน์ท่านก็บอกว่าบริเวณนี้เมื่อก่อนนี้ก็เป๋นตี้ เป๋นโรงครัว เป๋นบริเวณตี้พี่น้องประชาชนมาร่วมกั๋น เพราะฉะนั้นวันนี้ตี้เฮาหันอยู่บริเวณลานครูบาเจ้าศรีวิชัย หลังตี้เป๋นขายดอกไม้กั๋น ก็จะมีสถาบันมูลนิธิครูบาศรีวิชัยเป๋นสำนักงานอยู่ หน้ากองลานอนุสาวรีย์ แผนภาพเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเฮาจะหัน ก็คงบ่สมบูรณ์เหมือนทุกวันนี้ แต่วันนี้ <coughs> จากวันเวลาตี้ครูบาเปิ้นกำหนดเนี่ย มีคนไหลหลั่งทางมาตี้ว่า พี่น้องลองมานึกดูนะ คนตี้ลงมาสร้างตางขึ้นดอยสุเทพเนี่ย ใผเป๋นคนริเริ่ม เป๋นคนสร้างจริงๆ นะ พี่น้องจาวเขา โดยเฉพาะพี่น้องปกาเกอะญอ ตี้มีความเลื่อมใสในตั๋วครูบาเจ้าศรีวิชัย ลูกศิษย์ลูกหาของครูบาเจ้าศรีวิชัย บ่ว่าจะเป๋นครูบาขาวปี๋ สมัยนั้นเขาเรียกว่าพระปี๋ ครูบาเปิ้น